คืนหนึ่ง ของการตั้งศพบำเพ็ญกุศล ของหลวงตา ประเสริฐ ปัญญาสโภ ซึ่งได้ละสังขารไปสู่ปรโลกภายหน้า ขออาตมาภาพขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปครั้งนี้ของหลวงตาประเสริฐ ย่อมยังความเศร้าโศกเสียใจแก่บรรดาลูกหลานตันเต้า ตลอดถึงกัลยาณมิตรและกัลยาณธรรมของหลวงตาประเสริฐ เรื่องการเป็นการตายนี่มาว่าที่ไหนก็มีเกิดขึ้นบ้านใต้บ้านเหนือตายพ่อง เพราะอย่างเขาถึงเฉยๆก็คนอื่นเขาตาย เพราะเขาคุ้นชิน เพราะว่าเรื่องการเป็นการตาย ความเศร้าโศกเสียใจย่อมมีเกิดขึ้นก็เพราะความผูกพัน ในฐานะที่เป็นลูกเป็นหลานของกาเป็นคนหูจัก คุ้นเคยกันก็ย่อมยังความเศร้าโศกเสียใจ เรื่องความเป็นความตายพระพุทธศาสนาได้สอนว่าคือมันระลึกถึงความตายอยู่บ่อยๆอยู่ มันๆจนจิตเป็นกุศล ในเมื่อจิตเป็นกุศลแล้วจิตก็จะคิดแต่ทำสิ่งที่ทำคุณงามความดีเพื่อประโยชน์ตัวเองและประโยชน์เกื้อ สังคม เพราะฉะนั้นในค่ำคืนวันนี้อาตมาภาพได้น้อมนำเอาพระธรรมเทศนาปื้นเมืองมาเตศมา อธิบายให้ศรัทธาญาติโยมสดับรับฟัง ผลบุญกุศลที่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ตั้งอกตั้งใจได้มาช่วยการช่วยงานก็ดีตลอดถึงผลบุญกุศลที่หลวงตาประเสริฐปัญญาสโภท่านได้สั่งสมมาตั้งแต่ในอดีตชาติก็ดีปัจจุบันชาติก็ดีก็ขอฮือมารวมกันเป็นตบะเป็นเตชะช่วยทรงนิ้วจิตวิญญาณของหลวงตาประเสริฐคือไปสู่ นิพพานคือแดนอันเกษม ที่หลวงพ่อได้ประพฤติปฏิบัติมา ลำดับต่อไปอาตมาภาพก็จะได้น้อมนำเอาพระธรรมพื้นเมืองชื่อว่าปริศนาธรรมลำลึกมาเทศมาแสดงให้ศรัทธาญาติโยม ได้รับฟังเพื่อเกิดสติปัญญาตามสมควรแก่เวลา นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระ หะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อวิชชายะนิวุตตาโภสาติ สาธโวตุลาสัพปุริสะตั้งหลายตั้งยิ่งใจหนุ่มเต้ายกบาทเต้าเข้ามา จากเกหาแห่งห้องจุมปีน้องลำลายพ้องอยู่ไกลบ่ใจไกลย้อนใจไฟสตาอยากได้บุญหนามาตัว บ่ได้เอ่ยอ้างห่วงลูกห่วงหลานบ่ได้อ้างการสาการยังบ้านบ่ได้เกียรติการมาวัดมาวา บ่เอาให้นาป่าตั้งมาเป็นข้ออ้างมาก่อสร้างกุศลเป็นสมบัติตนไปนา สมบัติพื้นฟ้าเมืองคนบ่เต้าบุญกุศลแอบอ้างผู้ใดหมั่นสร้างยิ่งได้กำไรติดตามด้วยไป ชาตินี้ชาติหน้าเขาของสมบัติล้นฟ้าตายความนาก็เอาไปตัวบ่ได้แม่นนักเต้าใด เป็นทุกเต้าอันเหมือนเกี่ยวเจือฟันมัดแข้งมัดขากิเลสตัณหาแน่นหนามืดซอ พ่อแม่เป็นเจ้าจุงพิจารณาใจสติปัญญาที่แจ้งบ่ใจแข็งมาสอนโอพระองค์บวรได้สั่งสอนไว้เหมือนตามแค่ไตน้ำตาลนั่นแหละนะ มนุษย์สาคนในโลกาโลกใต้ตัณหาไม่เป่าลนมืดมัวมนสับสนปนปี ถูกโลภะเค มีครอบงำจิตใจบ่ว่าไปไปคนใดสักผู้มีใจหลิ่งลูปะโล โลภโมโทโสหันแต่จักใดสมบัติเข้าของเงินตังเครื่องใจเอาเข้าต้องใส่ตัวคนเดียวบ่คิดแลเหลียว คนอื่นหมอยอยกยืนปั่นไปมีจิตใจกระแปะปากแอะแอะเป็นตำแต่ใจดำเหมือนหมิ่นมอบ่ฮู้จักขอศีลขอธรรมหลักอำโลดมีหันป้อมเสียงลบหลีกเลี่ยงกฎหมายการค้าขายยักยอกจุลวงหลอกคดโกงตายหาตายโหงเพราะความละโมบโลภโมโทสันโบ หันทางผิดถูกบ่ฮู้จักลูกจักหลานบ่ฮู้วงวานพี่น้องมิตรเพื่อนพ้องสหายถามคือสายเขาบ่ฮือก็ด้านเดินลู่จริงเอามนุษย์คนนายเฮาสมัยเดียวนี้ลักปนจียิงฟันตายกันตึงวันก็เพราะความอยากทุกข์ความยากทุกข์ลำบากเพราะบ่มีวันปอพองมีร้อยล้าน สุขบานเหลือหลอนนั่งนอนสมบ่ลืมอยากบ่อดอยากกันบ่มีกอบกันสันโดษยินดีใครเป็นเศรษฐีปันล้านหมื่นล้าน ลือสตานถึงเมืองยศลุ่งเรืองอำนาจบอกขยาดกว่าเก่งเป็นนักเลงเจ้าพ่อสร้างกรรมก่อเวรไปเพราะหลงกรรม ในบาทแบงลวงลู่แย่งซื้อขายหิวกะหาหิวกะหายเหมือนอยากกินเกาลืมธรรมกรรมพระเจ้าในศาสนาบ่มีเมตตากรุณาเสียถ้อย องค์พระยอดซอยสัพพัญญูตรัสไว้ว่าโลภะธัมมานิปาริปันโถความโลภเป็นอันตรายแก่ตาทั้งหลายดังนี้จะไขบอกจีพ่อแม่หนุ่มแก่สดา อายุเตียงกามันบอกปอร้อยยามกากาดก้อยที่ดินพื้นน้อยกวางศอกยาวานอนลับตาบ่ตวงบ่ดินเป็นที่สุดตินโลภะตัณหา ที่ดินที่นาไล่ปันไล่ตายละทอดไว้เป็นสถานนาสงสารสังเวชผู้โบ เหตุความจริงถูกมันสิงยึดมันถือมันพระเจืองจันผู้วันในสัตว่ากินเต้าใดบ่หายอยากนั่นแต่ละนา นอนมากบ่ฮู้ตื่นบ่พลิกฟื้นอัตตามีโมหะมืดบอดบ่ฮู้แจ้งรอดในธรรมบ่ฮู้น้อมนำพระเจ้าบ่ฮู้เข้าวัด เข้าว่าฟังธรรมบ่ฮู้ทางดำและทางขาวบ่แปลงขวางหาวเตียวไต่บ่ฟักไฟตังบุญหัวขาวเหมือนโกนแก้มงอกสลิดสลอกกอกมายาทองแต่สุราลับซาอยู่ลา ถ้าวันตายบ่ฮู้ละอายตั้งบาปใจฮึกหยาบแน่นหนาไล่พญาใบบอดมีตานอกบ่มีตาใน เปิ้นสั่งสอนได้ใจบ่ลิงลู นอนมูกมูคืนวันบ่หันตือเขาตอกดอกไม้ไปนั่งกับไฟฟังธรรมบางคนไปวัดถูกบังคับจำลูกหลานซุยซ้ำอยู่บ้านบ่ได้เขาเก็บดอกไม้ใส่ขันเตียนรอ โอ้ยหนอโอ้ยหนอหน้าเหมือนจักให้กำโบราณว่าไว้ก็เปิงความเปิ้นจวนไปวัดเหมือนจวนไปตายเปิ้นจวนไปปาดจิ้นงัวจิ้นควายไข่หัวเออสู้ เนลลับบ่ฮู้อยู่บ่ตื่นบ่แจ้งจื้นคำสอนของพระชินวรพระพุทธเจ้า ฮักผู้อื่นเล่ายิ่งกว่าตัวฮักครอบครัวลูกเต้าฮักพงเผ่าวงศาฮักลุงอาวนาปาฮักลอนฟ้าปิดามารดาฮักสามีพัญญากุ้งกลางฮักมาจากหัวควายมนุษย์ยิงใจโลกลาหล วุ่นว่าเมาวัวฮักเหลือตัวเก่าจอย ลากศกซอยลอยป่ายล้วนเมื่อสิ่งนั้นสูญปัดพาตุกลำบากหมองขีอับ ฮักพอดีบ่ยึดถือตือมันสัตว์คนนั้นมันบ่จีลังเป็นอนิจจังบ่มันเตียผู้พัดเปลี่ยนเวียนวนหัวใจคนจะไปเจือนักวันนี้หักว่าพรุ่งนี้จางหาความสัจจังบ่ได้นุ่มสาวล่องตายเพราะหลงละเมอบอกว่าฉันฮักเธอเท่าฟ้านี่แหละศรัทธาเอาอานาปานน้ำตาย้อยนาไปลวนคองเท่าแก่แล้วอายุแผ่วเบิ่งเวินยังอ่วงมาวนตังโลก เมาละโมตัณหาปานาติปาตากำกาสังกำบาปการุนแรงบ่อแสวงสังบุญไว้เป็นเข้าไต่เข้าถกยามเมื่อดับจิตตายลงไปปาละโลกนาวิญญาวุ่นว่าหลงไหลบ่สดใสผ่องแผ้ว ฮักตนตัวแล้วมันสร้างตั้งดีเป็นป่าละเมไปนาอย่าอยู่รอตาวันตายคนไหวไว้จักบ่หอนเสียใจจักหวังเปิ้งไผ่เป็นไปได้ฮักกว่าไว้แควนดี องค์พระมุนีตรัสบอกไว้ว่านัตถิอัตตะสมังเปมังแปลความมือฟังว่าฮักอื่นเสมอด้วยฮักตนนั้นบ่มีดังนี้ จักบอกเจถึงกองของควรกว่ากับกาตั้งมีอยู่หน้าพอหน้าบ่หันใจใฝ่ฝันตั้งบาปบ่อยู่ตามสุภาพก็กำใจมืดดำกำเจ้าอิริโอตปะนันเลา บ่เก่งตัวบ่อายตัวสะดุ้งกะตำกำหยาบยุงคืนวันยามแปรผันตายจากกำจักลากนำไปอยู่ในอาบายตั้งสี่มีมรนรกเป็นติอาสไลคนปันคนปัญญาไว้ หลีกเว้นศีลนา เส้นทักษาเมตตาภาวนาบ่ละถึงวันพระวันดำทุกบากกำมากนับบ่อาดับจิตใจคือมดใสผ่องแผ้ว ต่อหน้าพระแก้วสามดวงบอกเกิดหัวหวังบานและขี่การอ้างหลาดจักไปกินตานบ่ได้ยามเจ็บป่วยไข้เวียนมายามเมื่อชราแก่เฒ่าไก่เข้าเกียดเข้าตั้งตายเหลือบ่หลายขีค่า ของสัญญาของสันสัญญาว่าของยาวคือว่าชีวิตของสัตว์ทั้งหลายอันเวียนตายเวียนเกิดเอากำเนิดปฏิสนธิเกิดเป็นคนเอาชาติบ่อาจตั้งอยู่ยาวนานมีประมาณกำหนดบ่มีกฎหมายบอกไว้ สัตว์ลุ่มตายแล้วแต่บุญกรรมป้องตายในกันต้องแม่บางปองบ่ตันเท่าแก่ชราปองกำลังเด็กขาอ่อนน้อยพระยอดซอยมุนีตัดเป็นบ บาลีไว้ว่าอัปปัญจชีวชีวีตะมาโหทีลาปาดกว่าชีวิตนี้น้อยนักคนลืมตัวมักประมาทบ่คิดขวาดสักวันคืน มักเกี่ยวลืมคำคาสัตว์ตัวนาปะตวีชีวิตอินทรีย์นั่นทา บ่อยู่เที่ยงมันยืนยาวปอกหมากปอกเป้าเอาปากกับคนผู้ลักเข้าใจมีดมันพิษหีดธรรมดาคนมหาเงาเงาใบ ใครเข้าไกลเนรปานบ่อเตตานตะนีใจบอกพี่เจยบานสินเชียงคานแปดตาเหมือนมีดฟ้าคมขวานจักบกผ่านเปรียบหมากเป้าใด ตันเปรียบหมากเป้าไว้คือหากได้มรรคผลนิพพานอันว่ามีดปอกผ่านได้แก่ปัญญาญาณแจ่มแจ้งศีลเที่ยงแทงรักษา กายวาจาใจสะอาดสมาธิบอกทางคลาดลืมลงใจมันคงแน่วแน่บอกปื้อ บอกปินแผ่ไปมาเกิดปัญญาที่แจ้งหูมูลแห่งมรรคผลจักนำตนไปงอดเมืองแก้วยอดเนรปานนั่นแลนะ ลงหนทางบ่ได้ไต่ถามเหมือนคนเดียวส่วนตาบอดก็บ่ไปลอดถึงไหนเปรียบเทียมไปโคตรบ่ฮู้จำอวดฮู้ถือดีว่าตัวมีกุตัวมีความฉลาดบ่ไต่ถามนักปราชญ์เมธีก็บ่ฮู้ทางดีทางชั่ว ให้ยิ่งกว่าลงตากามือมวดกว่ามือมวดฟางบ่แจ้งหูหนแต่ทางใด เส้นไหนไปสวรรค์เส้นไหนไปนรกตกทุกข์ห่อนไม่เพราะไกล ไผ่ไล่ปัญญาคนในโลกาลุ่มใดมีบ่ไล่นำนาดอกอวิชชาปิดบังห่อหุ้มเลยเปี้ยจุ่มเปอตรงโง่งงมเพราะความหู้คนเผ่าผู้โบราณเปิ้นไข่ขานบอกไว้ว่าไข่หู้หือถามไข่งามหือแต้มไข่หู้ถี่แย้มคือว่าอันอย่างก็โอ้ยนอโอ้ยนอมันมีดังอีหนีจะเคป้อยลงแม่น้ำตุกยิงซ้ำพอสองหนีลงหนองไปปุ๊บจะเคนักปราดว่าไว้เป็นเพทุบายจะเคตรวจทุกเปิ้นตี ความหมายมนุษย์ยิ่งใจหนีกันบ่พ้นนั้นท่วมล้นก็คือตัวตัณหามีกามคุณตังอาตกเป็นทาสคายิ่งใจ หาความสุขสบายใจบ่ได้มีห้องลำไห้โศกเศร้าโศกาเพราะตัณหากิเลสตกกะเวทนามีปัญญาลูกเต้าก่อสร้างเงา เงาแป่งเฮียนว่ายวนเวียนอยู่ในอ่างติดข้างข้างอยู่ในวัฏสงสารบ่สุขสำราญจึงจอยหนีจากเคน้อย ปล่อยลงแม่น้ำวังนั้นแลนาแถมก็ตัดมาจอมจันใส่โสตวนกับยินดีแป่มีความกระทำกรรมบ่ดีเบียดเบียนเพียสร้างความเดือดร้อนกรรมสะท้อนตอบสนองถูกจำจองใส่ล่ามโซนนั่งโจโกอยู่ในคุกคอตุกละมอกเหลือหลายเลือกว่าคุกกายไปนอกยังบ่เต้าคุกคอไปใน ตารางในใจเหมือนเจือกมันถูกโคกฮักลูกเหมือนเจือกผูกคอฮักเมียเหมือนปอผูกศอกฮักเข้าของสมบัติปอกสุดตีสามเส้นนี้มาคิดเหือเป็นเจือคือกิ่งเกียรติอยู่ในวัฏสงสารจะหลุดจากบ่วงมารตัวนี้ไปได้ ต้องใจปัญญาญาณอันเป็นประธานต้นเหตุพระพุทธเจ้าตรัสสารุเทเทศนาชื่อว่าอริยสัจจะทั้งสี่มีทุกข์เป็นที่คือตัณหาสมุทัยนั้นเป็นบ่เกิดก่อกำเนิดสืบสายนิโรธดับสลายเงินเงา สันโดษเล่ายินดีตามมีตามกินตามได้ใจตามสมควรแล้วจีจวนเดินตามมรรคแปดบ่พิษแผกปากธรรมมาจักนำไปสู่ยังตีอยู่สุขสันบททางสวรรค์ไปนาเมืองจันฟ้าเนรปานบ่อยาจารณา แถมก็นั่นนาโซ โซภัยลีบ่มีอาวุธสุดเสียงจนปัญญาศัตรูนานาอาสารบ่ได้มีปืนมีดไม่ต่อสู้ฟันแตงศัตรูตัวไล่ตีอาจกำแหกกำแหงบ่อาจฟันแตงกาตัวตายมันได้ เจ้ามีดไม้ระเบิดนิวเคลียร์เอาคนเป็นร้อยปกป้องช่วยเหลือขึ้นอยู่บนเรือเครื่องบินก็เฝ้ามีเงินมากเต้าเป็นล้านเป็นแสนคนทั่วไทยแลนด์ไผ่บ่ฮับจ้างกาลบล้างภัยลีสามโจรมีบ่คือก็ได้ เล็ดเดชไล่เทียมทานครอบครองจักรวาลโลกลาไตปืนฟ้าบ่กลัวไผ่บ่หันบ่ฮักบ่จังผู้ใดเสมอตัวนาคนแน่นหนาปัญญาตุนจ้านักผาดกาเมติคนมีตกมหาเศรษฐียุติธรรมมีเมียมีเหมือนกันเด้อเจ้า ฟังมาแต่เจ้าชื่อว่าสังจาคือนายโจรชลานายโจรพยานายโจรมรณา ภาษาพระว่าชลาตะโบหลังกองโกโยนังนางเหี่ยวผีตาเหี่ยวตามาอุตาบัวฟางบ่แจ นอนแองแมงหิวโหนนั่งก็ โอยลุกก็โอยเจ็บแข้งปวดขายามเมื่อชราแก่เก่าพระพุทธเจ้าว่าชราปิทุกขา พยาธิธัมโมติตามาบว่าเด็กขาอ่อนน้อยพญาจ้องไว้เบียนปีบอกว่าสิทธิเจ้าฟ้ามนุษย์โลกลาสกลคนอังกฤษฝรั่งเจ็บป่วยอย่างเดียวกันมะละนังปิทุกขังตายเป็นสัจจังแม่นแม่นมา ทุกหลายจานเกิดมาแก่ชราปัญญาตมรณะทุกสัพพะภัยลีบ่มีไผพ้นใด เพราะเหตุนั้นใส่พ่อแม่สัตตาอย่าได้ประมาทละสาหึดเฮอตัณหาจักลาจากพาไปวิบากเวรกันฟังแล้วจำไว้พองปัญญาสอดส่องในใจก็จักหายสงสัยเปล่งแจ้งหีบแสวงทำบุญกินตานหนุนเตรียมกำสุขเลิศล้ำคืนวันกุศลต่อยตันจาตินี้และจาติหน้าแม่นแม่นจากลุ่มฟ้าเมืองบนบุญบันดลไปเกิดจันฟ้าเลิศคงสวรรค์บ่อยาจาแลนา นิธิตากิยาธรรมเทศนาเรื่องปัญญาธรรมลำลึกก็แล้วเจ้านี้ก็แล้ว
สาธุ